ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดคำพูดน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พูดกับพ่อกานต์ชัยนะครับ หลังพ่อกานต์ชัยเนี่ยถามน้องว่ารู้ไหมว่าตัวเองดังแค่ไหน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพูดแบบนี้ครับ
รู้ว่าเจ้าของดังบ่หรือจั่งใดหรือในความรู้สึกตอนนี้น่ะ
อา
ก็คือเก่าแหม
หรือหรือว่า ฮะ
คือเก่า
มันก็คือเก่า
บ่
ติดระดับโลกก็คือเก่านี่ครับ
รู้รู้รู้ว่าตัวเองดังไหมหรือเห็นคนมาถ่ายรูปหลายๆจั่งซี้มันมีความรู้สึกจั่งใด
ก็ถ่ายนำเขาเจ้าไปซื่อซื่อ
เออ
เพิ่นมาถ่ายเราก็ไปถ่ายนำเพิ่น
ถ้าเป็นผู้ลางคนนี่หวายเนาะเว้ยเจ้าของดังคัก
แม่นครับ ครับ
คนสิมุดน้ำมางานพู้นแหล้ว
อืม
อืม
แฮ่งสิคักแหล้วเนาะ
ล่ะบ่หาญเฮ็ด
ความรู้สึกก็ยังคือเก่าอยู่แม่นบ่
บ่หาญ
ล่ะบ่หาญเฮ็ดยกเจ้าของขึ้นสูงปานนั้นเด้อ
อืม
อืม
แต่ส่ำนี้ก็พอแรงละ
ได้ฟังไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคำพูดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เรียกได้ว่าหลายคนเนี่ยก็เข้าไปแซวนะครับว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทำไมเป็นแบบว่าเป็นเด็กที่ชอบใช้คำพูดโบราณนะครับ น้องเนี่ยก็เผยว่าหล่าบ่หาญยกตัวเองขึ้นสูงขนาดนั้นครับทุกคนนี่คือคำพูดของอุ๋งอิ๋งนะครับ หลังที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยสอบถามน้องนะว่าอุ๋งอิ๋งรู้ไหมว่าตัวเองดังมากแค่ไหนนะครับ น้องก็เผยว่าหลากะเหมือนเดิมนะครับหลาก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ เพิ่นมาขอถ่ายรูปหลาก็ไปถ่ายรูปนำเพิ่นนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เผยความรู้สึกครับ น้องเนี่ยไม่ได้บอกมองเลยว่าตัวเองเนี่ยดังแค่ไหนนะครับที่น้องที่พูดกับพ่อกานต์ชัยเนาะโอ้โหนี่แหละทำไม เอฟ ซี แฟนคลับถึงรักน้องมากมายขนาดนี้นะครับและน้องก็ยังชอบใช้คำโบราณอีกด้วยนะครับ หลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับว่าคำคำพูดที่น้องพูดเนี่ยกับการใช้คำว่าหารเนี่ยหมายถึงเป็นคำพูดของนักรบโบราณใช่ไหมครับทุกคนที่ชอบใช้คำนี้นะครับ ก็แปลกครับทุกคนที่เด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยชอบใช้คำพูดสมัยก่อน เราจะเห็นได้หลาย ๆคำแล้วครับทุกคนที่น้องเนี่ยพูดคำพวกนี้ออกมานั่นเองครับทุกคนพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ชื่นชอบนะครับแล้วก็มิมองว่าเป็นเสน่ห์แล้วก็เป็นความน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงดีออกใช่ไหมครับทุกคน ทุกวันนี้ครับเห็นไหมครับ เวลาที่น้องกลับบ้านเนี่ยน้องก็ยังออกมาครับทุกคนทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้ยูทูบเบอร์นะครับเพื่อที่จะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่ไปร่วมงานที่บ้านน้องเนี่ยได้ถ่ายคลิปวิดีโอลงกันครับทุกคน วันนี้เนี่ยพ่อกานต์ชัยได้ยอดวิว หนึ่ง ล้านวิวครับทุกคน กับการที่ไปถ่ายอุ๋งอิ๋งนะ อยู่ที่บ้านน้องครับทุกคนคิดดูสินะครับศิลปินที่ออกเพลงมาเนี่ยนะครับออกมา หนึ่ง ล้านวิวเนี่ยถือว่ายากมากๆแล้วนะ แต่นี่ถ่ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พูดคุยกันอยู่บ้านเฉยๆครับทุกคนได้ หนึ่ง ล้านวิวครับ ยินดีกับช่องพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้พ่อกานต์ชัยก็ได้เผยนะครับ บอกว่าโอ้โห ช่องของพ่อกานต์ชัยเนี่ยทะลุ หนึ่ง ล้านนั่นเองครับนะต้องบอกเลยว่าพ่อกานต์ชัยก็ได้มีการไปถามความรู้สึกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับตลอดระยะเวลา สอง ปีเกือบ สอง ปีเนาะที่น้องได้อยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับอุ๋งอิ๋งก็เผยครับทุกคนว่าใน วันที่ตัวเองร้องไห้อยู่ที่บึงกาฬเนี่ยอันนั้นเป็นวันที่น้องเนี่ยจำเนื้อแล้วก็ฟ้อนเนี่ยไม่ได้กับทางด้านพี่ๆแดนเซอร์ใช่ไหมครับน้องก็เลยสูนให้ตัวเองครับทุกคนโมโหตัวเองในใจว่าทำไมฉันถึงทำไม่ได้นะทุกคนรู้สึกผิดหวังในตัวเองครับทุกคนนี่คืออุ๋งอิ๋งครับต้องบอกเลยนะครับว่าเด็กเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในวงหมอลำครับทุกคนต้องบอกว่าน้องเนี่ยดังภายในไม่กี่วันเลยนะครับแล้วน้องเข้าไปอยู่ในดงหมอลำซึ่งมีทั้งแม่พญามีทั้งนางเอกมีทั้งหัวหน้าแดนเซอร์มีทั้งโอ้โหเหล่าบรรดาผู้บริหารต่างๆครับทุกคนกับเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งครับทุกคนที่ไปฝ่าฟันเพื่อที่จะหาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับพอน้องเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยทำไม่ได้นะครับรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เป็นเหมือนที่ตัวเองตั้งใจเอาไว้ก็กลัวนะครับกลัวคนด้านหน้าเวทีผิดหวังกลัวพ่อโจผิดหวังนะครับน้องก็เลยร้องไห้ออกมาครับทุกคนเป็นคนที่ไม่โกหกความรู้สึกของตัวเองว่างั้นเถอะครับทุกคนเวลาทำอะไรเนี่ยน้องก็จะมีการแบบว่านะเสียอกเสียใจน้องก็จะร้องไห้ออกมาเลยอย่างเช่นไปออกรายการหมอลำไอดอลเหมือนกันนะครับน้องขอบคุณพ่อโจนะแล้วก็บอกว่าถ้าไม่มีพ่อโจในวันนั้นเนี่ยก็ไม่มีหลาในวันนี้แล้วน้องก็ร้องไห้ออกมาจนพี่ซีศิวัฒน์เนี่ยได้พูดคำหนึ่งออกมาครับทุกคนว่าน้องเป็นคนที่ไม่โกหกความรู้สึกตัวเองและวันนี้ครับทุกคนที่พ่อกานต์ชัยเนี่ยได้มีการเข้าไปถามน้องเนี่ยน้องก็ไม่โกหกความรู้สึกตัวเองเช่นเดียวกันนะครับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนก็เผยแบบบทเปลือกเลยนะว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้คิดว่าตัวเองโด่งดังอะไรหลาเนี่ยไม่อาจหาญที่จะนะครับทุกคนให้ตัวเองเนี่ยดังไปสูงกว่านี้แล้วเพราะว่าน้องก็เหนื่อยนะครับทุกคนเนี่ยคือความความน่ารักของอุ๋งอิ๋งความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับแล้วก็ความนอบน้อมของน้องนั่นเองครับทุกคนวันนี้เรารู้เลยว่าที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกมาเนี่ยเอาจริงน้องพักผ่อนเต็มที่ก็ได้นะกับการที่กลับไปพักผ่อนที่บ้านแต่น้องอยากให้เหล่าบรรดายูทูบเบอร์วันนี้มีช่อง เจ โอ วัน เจ โอ ทู นะครับที่ไปถ่ายนะครับคลิปวิดีโอน้องอยู่ที่บ้านทุกคนได้คลิปวิดีโอทุกคนได้ยอดวิวนะครับเหมือนช่องพ่อการชัยวิไลศิลป์วันนี้เห็นไหมครับทุกคนไม่ต้องไม่จำเป็นต้องออกเพลงดังอ่ะถ่ายคลิปอุ๋งอิ๋งวันหนึ่งก็ล้านแตกแล้วนะพ่อการชัยสุดยอดมากๆเลยนะครับนะวันนี้ต้องบอกว่า แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยก็ค่อนข้างคิดถึงเนาะแล้วก็อยากเห็นบรรยากาศนะครับทุกคนที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มาแบบว่าพูดคุยนะครับแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละซึ่งเราก็ไม่ได้เห็นมาสักพักใหญ่ๆแล้วแล้ววันนี้ก็ขอบคุณพ่อการชัยวิไลศิลป์ด้วยนะครับที่ได้มีการไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต้องบอกว่าโอ้โหสัมภาษณ์แบบ เขาเรียกว่าหมดเปลือกเลยเนาะซึ่งต้องบอกว่าน้องไม่ได้ตอบคำถามนี้ที่ไหนเลยว่าทำไมถึงร้องไห้นะครับหลังจากที่น้องเนี่ยอ่าร้องเพลงออกมาแล้วก็ตอนนั้นก็คือพากันโอ๋กันนะครับทุกคนเนาะด้วยด้วยเด็กนะครับที่อายุแค่ สิบเจ็ด สิบหก สิบเจ็ดเนี่ยที่ไปอยู่ในวงการหมอลำครับทุกคนตอนนั้นเนี่ยทางด้านพ่ออ่าทางด้านพ่อโจเนาะก็ได้มีการปลอบนะครับปลอบใจลูกสาวกันแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับน่ารักมากๆเลยนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ครับเอาอ่าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราได้ฟังจากปากน้องแล้วนะครับว่าน้องมีความรู้สึกยังไงในตอนนี้ที่เพลงของตัวเองเนี่ยดังไกลไปถึงระดับโลกกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องก็เผยนะว่าน้องก็ยังเหมือนเดิมคนมาขอถ่ายรูปน้องก็ให้ถ่ายเหมือนเดิมนั่นเองครับทุกคนน้องไม่คิดว่าตัวเองจะโด่งดังอะไรนะเป็นคนที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวตัวเองแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนฝากพ่อพ่อแม่แม่ด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่น้องพูดศัพท์โบราณแบบนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าเป็นศัพท์ที่แบบโบราณมากแล้วก็น้องก็พูดออกมาได้แบบน่ารักเนอะทุกคนเป็นอะไรที่เราแบบได้ฟังแล้วก็คุ้นคุ้นชินแบบคุ้นหูเวลาที่น้องอิงพูดแบบนี้นะครับทุกคนก็มีแต่น้องนี่แหละที่พูดแล้วก็รู้สึกว่ามีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยววันที่หนึ่งนะครับใครที่เดินทางไปทำบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับไปเจอกันนะครับอุ้มอิมข่าวกระแสไปแน่นอนครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูบ้านน้องนะครับเดี๋ยวเราจะไปขับรถดู วัดนะครับว่าเขาจัดอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนก็เห็นบอกว่าตอนนี้จัดแบบยิ่งใหญ่อลังการมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนครับ